ซึ่งทางกระทรวงการคลังก็ยืนยันว่า ฐานข้อมูลของโครงการคนละครึ่งเนี่ย มีการรับเงินจ่ายเงินเนี่ยในแอปเป๋าตังเนี่ย
ครับ
ไม่ได้มีการเชื่อมต่อกับระบบของกรมการสรรพากร
อืมอืม
คือ สรรพากรเขาจะไม่รู้
ครับ
ว่าในแอปเป๋าตังสมมติคุณอ๊อฟเปิดร้านคนละครึ่ง
เออ
มีคนมาซื้อของมาจ่ายเงินแอปเป๋าตังเยอะเลย ข้อมูลในแอปเป๋าตังของคุณอ๊อฟอะกรมสรรพากรเขาไม่รู้
เออ
และเขาไม่มีสิทธิ์มารู้ด้วย
เพราะไปเหมือนข้อมูลส่วนบุคคลใช่ไหมเออ
ถูกต้องเขาไม่ใช่ว่า เชื่อมต่อกันไม่เกี่ยวแต่ว่าบางทีเนี่ยเขาก็จะสุ่มตรวจดูว่าเฮ้ยร้านคุณอ๊อฟเนี่ยรู้สึกคุณขายดี
อืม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 
มาก พอขายดีมากเนี่ยคุณก็น่าจะเสียภาษีตามขั้นตอนของกฎหมายนิดนึงนะแต่ผมไปดูฐานข้อมูลภาษีเนี่ยถ้าเป็นภาษีในส่วนของสมมติคุณอ๊อฟเปิดร้านขายอาหาร
เออ
แล้วเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งซึ่งแน่นอนร้านคุณอ๊อฟไม่ได้รับแต่คนละครึ่งถูกไหม
อ่าฮะ
รับทั้งเงินสดรับทั้งโอนเข้าบัญชีธนาคารทั่วไปเนี่ย
อ่า ใช่ใช่
ถ้าคุณอ๊อฟมีรายรับทั้งปีนะ ประมาณไม่เกิน 520,000 บาท คุณอ๊อฟไม่เสียภาษีสักบาทหนึ่งเพราะว่าเขาจะมีส่วนลด
อืม อืมอืมอืม
เป็นค่าใช้จ่ายเป็นต้นทุนต่างๆอันนี้เป็นการประมาณการค่ากลางๆนะ
ครับ เออ
ถ้าไม่เกิน 520,000 ต่อปีเนี่ยคุณอ๊อฟไม่ต้องจ่ายภาษี
อืม
แต่ว่าถึงสมมุติคุณอ๊อฟขายได้เกิน ปีหนึ่งอาจจะ 600,000 700,000 แต่อยู่ๆกรมสรรพากรหรือหน่วยงานใดๆเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาดูข้อมูลรายรับของคุณอ๊อฟ ไม่ว่าจะเป็นแอปเป๋าตังหรือบัญชีธนาคารไม่มีใครรู้เด็ดขาด
อืม
เพียงแต่ว่าบางทีเขาจะสุ่มตรวจดูว่าสมมุติมีอยู่10 ล้าน ร้านคุณอ๊อฟเนี่ยขายดีกว่าเพื่อนเลย
เออเออ
ก็อาจจะเข้าไปพูดคุยนิดนึงแล้วก็ทำการประเมินรายรับถ้ารายรับมันเกินเนี่ยก็อาจจะต้องเสียภาษีแต่ถามว่าเสียเยอะไหม
อืม อืม
มันเป็นตามขั้นบันไดครับ
อืม
ถ้าคุณอ๊อฟได้รับเยอะเนี่ย
ครับ
คุณก็ต้องเสียเยอะแต่ว่าระบบนั้นการจัดเก็บมันจะเป็นธรรม
อืม
ภาษีก็เอามาทำอะไรก็เอามาทำนี่แหละพัฒนาถนนไฟฟ้าประปาในพื้นที่
ใช่ อืม เพราะจริงๆอะอย่างยอดที่คุณต้นบอกเนี่ยปีสมมติหกเจ็ดแสนเนี่ย อันนี้คือต้องไปหักพวก
520,000
ไปหักค่าใช้จ่ายด้วยนะ ไปหักก่อน
60% เป็นต้นทุนเหมารวม
ใช่ใช่
ค่าใช้จ่ายส่วนตัวและถ้าสมมุติคุณอ๊อฟต้องเลี้ยงดูบิดามารดา
ใช่ หักได้อีก
มีลูกเนี่ยหักได้อีก
อืมถึงบอกว่าบางทีเนี่ยตัวเลขไอ้ที่ว่าเจ็ดแปดแสนมันอาจจะ ลงต่ำกว่า500,000ก็ได้
ใช่ ถ้าคุณอ๊อฟมีภาระในเรื่องครอบครัวที่ต้องดูแล
อืมนะฮะ อืม
แล้วเขามีให้เรากรอกข้อมูลไง
ใช่
คือก็จะมีส่วนลดต่างๆอย่างเป็นธรรม
บางทีพวก การบริจาคก็ <laughs> เป็นลดภาษีได้อีกนะ
ใช่ถูกต้องการบริจาคการทำบุญ
อะไรพวกเนี้ยนะครับ อ่า
บางส่วนเขาจะออกใบอนุโมทนาบัตร
ใช่ใช่
เราก็เอาตรงนั้นนะไปหักลดหย่อนเป็นค่าใช้จ่ายของเราได้
ทำได้ซึ่งจริงๆเนี่ยในการเสียภาษีก็ต้องเรียนท่านผู้ชมด้วยว่าบางทีเราอาจจะต้องศึกษาหน่อยนึงว่าตรงไหนที่มันเป็น
นะครับ
เป็นแบบจุดที่สามารถเอามาลดหย่อนได้หรือยิ่งเป็นร้าน
ส่วนลด ประกันชีวิตก็ได้
ใช่ประกันชีวิตได้บางส่วน
ใช่ไหม
รวมถึงในเรื่องของร้านค้าเนี่ยบางอันมันสามารถเอามาหักเป็นค่าใช้จ่าย
ครับ
ของร้านค้าได้ซึ่งมันก็จะไปหักเป็นมันก็จะไปหักจากตัวกำไรสุทธิอะไรพวกเนี้ย
ครับ คือเขาจะให้เลือกว่าจะหักค่าใช้จ่ายจริงหรือว่าจะเหมา
นะฮะ เออ ใช่หรือประมาณการ
ถ้าเหมาเนี่ยก็คือ 60% ของรายรับ
ถูกต้องเนี่ยนะฮะ
อะไรประมาณนี้เราเลือกได้นะคือไม่ใช่เป็นเรื่องน่ากลัว
ครับ ใช่
นะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับยืนยันว่าอยู่ๆเขาไม่สามารถมา ล้วงลึกข้อมูลหรือว่าเชื่อมโยงระบบ
<laughs> อืม
เงินในบัญชีของเราได้
ฉะนั้นใช้อย่างสบายใจครับคนละครึ่งทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ผู้ใช้
ครับผม ครับ ถูกต้องนะครับ
<laughs> นะครับแต่ขออย่าไปโกงแล้วกัน
อันนี้สำคัญนะ
เออ นะฮะ
มีความผิดนะถ้าไปแลกสิทธิ์เป็นเงินสดเนี่ยมีความผิดนะครับ
ใช่ ครับ